เออพี่เก๋ปรับอะไรไว้อ่ะ
ครับ
ไม่ค่อยสวย
กล้องหน้าไม่ค่อยสวยแต่เขาขอ
ไม่เป็นไรมันเป็นอะไรอะคะไปปรับ
เอาบอกยอมแล้ว
สาถ่ายยัง
ยังเอาเข้าไป
นี่แหละต่อสายอ๋อที่ต่อ
เอาอู้เข้าไปอู้
เอาใหม่เหรอ
ไม่เอาเร็วเข้าเร็วเข้าเข้าไป
ได้
เอาพี่โนถ่ายให้เอาพี่โน เอาพี่ทันพี่ทันเข้าก่อน
แล้วตอนทิ้งช่วงนี้เดี๋ยวมันติดกับตัวเองถ่ายกล้องหน้าใช่ไหมแล้วก็
แต่กล้องหน้าหนูเสีย
ได้
ฟังเลยคนนี้
ถามบรรยากาศแถวไหนอะ
เฮ้ย
ครับ
อ่ะพี่โนอ่ะ แถวก่อนกล้องหน้าหนูเสียมานี่แม่มา
พี่โนก่อน
ครับ
กล้องกูเสีย ขอทีนะกล้องมันเสีย กล้องเสีย
เฮ้ยนี่รอบสองแล้วอ่ะ
กล้องมันเสีย
ย้อนแสง
มันย้อนแสง
เดี๋ยวขอคนจีนรูปหนึ่ง เหยียบ ขอโทษค่ะป้าแป๊บ
อุ้ยทำไมเราโดนเหยียบหลายครั้งนะวันนี้
ขอโทษค่ะนี่ขอคนจีนรูปหนึ่ง ใช่ไหมล่ะใช่
ไปเข้าอีกไปเข้า
ไม่เป็นไรเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่ไง
พี่เก๋เอาไปถ่ายกันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันหามือถือกัน
พี่ตุ๊กมาถ่ายให้สามีแฟนพี่หน่อยเมีย
อีบ้า
อย่าให้ต้องดัง เมียพี่ตุ๊กเมียพี่ตุ๊กเข้าไป เมียพี่ตุ๊กมานี่
ฝากกดให้พี่ เดี๋ยวให้หมี
เดี๋ยวให้หมีกดให้ก็ได้
ถ่ายยัง
ยังอ่ะเมียพี่ตุ๊กไป
เมียพี่ตุ๊ก เขาต้องมีจับบัตรคิวไหม
ไม่ต้อง
ถ่ายแล้ว
พี่นาเดี๋ยวหนูถือให้ ต่อให้พี่เข้าไปเลยยัง
ยัง
โอเคครับ
อ่ะพี่โบก่อน
ยังครับ
ยังยังเมียพี่ตุ๊กยังไม่ได้ถ่าย
ได้หนูก็หนูก็ถามคำถามนี้กับน้อง
แปลงร่างด้วย
กอดได้ไหมคะ
ได้ครับมา
แม่เอาไปได้ถ่ายยัง
มา
ถ่ายแล้ว เดี๋ยวกดแว่นได้ไหม
เหลือเมียพี่ตุ๊ก
คนนี้คนนี้ค่ะ
เหลือเมียพี่ตุ๊ก
เมียพี่ตุ๊ก
มาครับ
พี่นายพี่ถ่าย ไม่เอา
ไปเลย
ไม่เอา
ถอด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 
ไม่เป็นไร
ยัง
อีกทีได้ไหม
เอาอะไรอ่ะไอ้นี่มากเลยอ่ะ
พี่เก๋มาเอาคนนี้ไปหน่อย
คืออะไรอ่ะ
มันย้อนแสง
พี่เก๋บอกเมียพี่ตุ๊กยังไม่ได้ถ่าย
แล้วมาแอนแอน
ย้อนแสงเอาใหม่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่คนนี้ที่ไม่ถ่าย
แอนแอนแอน
ไปเร็วๆพี่
เดี๋ยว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 
ไปเหรอเอาของดิเอาของที่มา
ไปสวดต่อ
ก่อนเลยค่ะ
หนูเลย
เอาไปอีกรอบนึง
ไม่เป็นไรพอแล้ว
ไม่เป็นวิดีโอนะเมื่อกี้หนูออกไม่เป็น